สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี วันนี้มานำเสนอเมนูลาบปีกานะผมบางจังหวัดเรียกว่าเพกาหรือว่าลิ้นฟ้านั่นเอง แล้วเอาเพกานะครับผมไปย่างนะครับผมไปย่างจากสดๆไปย่างนะผมย่างให้สุกเสร็จแล้วอ่ามันจะเป็นมันมันจะไหม้ใช่ไหมเราไปแช่น้ำเหมือนกับเราย่างมะเขือยาวนั่นแหละนะครับผมคล้ายๆกันนะครับผมปีกานี่มีประโยชน์มากมายเลยบางทีว่าอาจจะเรียกเพกาหรือว่าปีกานะผมเพราะผมจะชินกับทางบ้านผมเรียกว่าเรียกปีกาแต่ศรีสะเกษเรียกเพกาบางที่คนก็เรียกว่าลิ้นฟ้านั่นเองนะผมมีประโยชน์ในเรื่องของการลดการอักเสบของไขข้อนะครับผมช่วยเจริญอาหารแล้วก็ดับพิษได้ด้วยนะครับผมประมาณนี้อันนี้มาบอกสรรพคุณคร่าวๆนะผมประโยชน์มากมายเลยนะผมเราย่างทำความสะอาดแล้วเราจะไปลาบวัตถุดิบในการลาบก็จะมี ปีกาที่เราหั่นนะผมแล้วก็มีอีลาสะระแหน่แล้วก็มะนาวนะครับผมแต่ผมจะใช้สาวรสแทน มะนาวนะผมมันจะมีออกรสชาติออกเอ่อเปรี้ยวๆอมหวานนะครับผมแต่ว่าถ้าท่านใดยังไม่เคยทานก็ ไม่ควรแนะนำให้ใส่สาวรสละกันให้ใส่น้ำมะนาวแทนเพราะว่าเอ่อ สาวรสมันจะมีเม็ดไงนะผมอาจจะทานบางท่านอาจจะไม่ชอบนะผมแล้วก็จะมีพริกป่นใส่พริกป่นลงไปใส่เกลือไปนิดนึงนะผมใส่รสดีเจหรือว่าใส่ผงชูรสไปแทนก็ได้แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปคลุกใส่ซีอิ๊วขาวลงไปคลุกนะครับผมแล้วก็จะใส่น้ำตาลก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ก็แล้วแต่เรานะผมลาบนะผมเราก็ทำตามสไตล์ของตัวเองเลยนะครับผมแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันบีบมะนาวไปนะครับผมแต่ผมใช้เป็นเสาวรส หั่นแทนนะผมเพราะว่าผมไม่ได้ใช้มะนาวแต่ว่ามาทำให้ดูว่าทดแทนได้เสาวรสนี่ตำส้มตำก็อร่อยนะนะครับประมาณนี้อืม เสร็จแล้วเราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเราก็ชิมให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการนะผม แบบสดก็อร่อยนะผมช่วยสมานแผลให้เราได้ด้วยนะผมแล้วก็ดับพิษในเลือดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมของ ผักปีกานั่นเองนะครับผมปีหนึ่งเราจะได้ทานแค่ครั้งเดียวนะครับผมมันจะไม่ได้ขมมากนะครับผมประมาณนี้ เราชอบรสชาติแบบไหนเราก็ชิมให้ได้ตามรสชาติของเราทานกับข้าวเหนียวก็อร่อยละมุนลิ้นนะครับผมประมาณนี้นะ ก็ลองไปทำทานดูก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผมหรอผมเสร็จแล้วผมก็จะลองชิมขาดเหลืออะไรแล้วก็ปรุงไปนะผมถ้าเรารสชาติเราโอเคแล้วก็ใส่อีลาสาระเนลงไปบางบางท่านอาจจะใส่ถ้าทานมังสวิรัติก็ใส่ต้นหอม ไปใช่ไหมล่ะอันนี้ไม่เราผมทานเจผมก็ใส่แบบนี้ไปนะผม จริงๆเราก็อยากไม่อยากจะพูดหรอกว่าเรากินเจนะครับผมอยากจะบอกว่าเราไม่ทานเนื้อสัตว์มากกว่าบางทีเราก็ยังปฏิบัติไม่ได้เลยประมาณนี้แต่ก็ เอ่อ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผมก็อาศัยแบบว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพอย่างนี้น่าทานไหมล่ะครับผมชอบเผ็ดก็ใส่พริกไปเยอะๆนะครับผมประมาณนี้ผมไม่ทานเผ็ดไม่ค่อยได้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้มีอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมสวัสดี